เอาละทุกคน เราอยู่ในทีมพวกเรากันละ โอ้โห
รีบขับไป รีบขับไป
ไม่โมเราจะคิวโมเราจะคิวมัน คิวมัน คิวมัน เออ เออ อุ้ย หิวเลือดหิวเลือดหิวเลือด หิวเลือดหิวเลือดเออ อุ้ยกระสุนหมดเออ ตาย โมเดลได้แล้วเดี๋ยวโมเดลได้ ฝากมาคือฟื้นคืนชีพด้วย มา ไปอยู่ USA ดีกว่าไหมอ่ะ ชุดเต็มอ่ะ
โมเดลปาไปอยู่ USA
โอเค โมเดลเซ
โมเดลรอแล้วด้วยรอแล้วด้วย
กรักบูม กรักบูม
ถ้าโมเดลไม่รอเราโมเดลเป็นแก
เป็นเกย์อะไรวะเนี่ย โชคดีนะเนี่ยที่คำนี้ YouTube ไม่แบนอะ
ตัวถ้าแบนล่ะ
ซวยกันทั้งแถบอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเอาคันไหนดี
โมเดล เดี๋ยวเราเลือกให้เอง
แป๊บมันจะเจออะไรอะ นี่คืออะไร
มันก็แค่วางไว้ โมเดลอย่าไป ไปปุ๊บเลิกเป็นเพื่อนกัน มันก็แค่หลอกให้พวกเราไปเอง
ไม่โมเดลแค่อยากรู้ว่ามันคืออะไร
มันคือรถถัง
มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย ดูไรประโยชน์
ก็ยิงได้ไง
มันยิงไม่ได้ดิ ยิงไม่ได้เออเฮ้ย เชเลกี้ เชเลกี้กินไหม
ถ้ามันจะสนใจมันโมเดลตอนไหนจะมาหาเรา
อ๋อฮะโมเดลกดกินเชเลกี้ <laughs> เฮ้ยกินเลยกินได้เหรอ
แล้ว ยิงอัดโมเดลนะ
โอ้ยหยิบปืนมาหยิบปืนตรงนี้เนี่ย
หรือว่าโมเดลอยากโดนอันนี้
อันนี้น่าจะเหมาะสมกับ พรรคโซเวียตนะเราจะไปบุกฐาน
โตถ้าเผลอพูด อันนั้นน่ะ
พูดไม่ได้เลยเนี่ย YouTube แบนคำนั้น
<laughs>
พูดไม่ได้ YouTube แบนคำนั้น
อ๋อแบนทุกคำใช่ไหม
ไม่ใช่แบนทุกคำอ่ะมันจะเป็นคำต้องห้ามอ่ะ เออคันนี้แหละคันนี้แหละ
ไม่ เลือกก่อนต้องเลือกคันที่ขับเร็วๆ
อันนี้มันเป็นมันไม่ใช่ตีนตะขาบอะแต่มันขับเร็วอยู่นะ
ยิงตะขาบมันยิ่งขับช้า
ช้าใช่ความเป็นจริงรถตีนตะขาบมันจะขับช้า แต่ถ้าแบบล้ออันนี้นะใครขับอะ โมเดลขับเลยเนี่ยโมเดลขับ โอเค
เห็นไหมขับใช่ไหม โมเดลจะไปทางนั้นทำไม
อู้ ถอยหลังอันนี้คือช้านะเนี่ย
ตอนไหนจะเดินทาง
ก็เดินทางโมเดลจะพาเดเนฟไปเอา ฮะเฮ้ย อะไรอ่ะ
ไปเอาอะไรอีก เปลี่ยนคันดีกว่า
เปลี่ยนคันดีกว่าเกม
โมเดลช่วยเราออกมาเลย
เดเนฟ
ออกมาไม่เห็นจะได้เลยเห็นไหม
เดี๋ยวเนฟเรากดนั่งดูดิ
ดูสิเราออกมาไม่ได้เลย
กดนั่ง
ป้าเจมเราออกมาตั้งนานแล้ว
โอ้โหเกมนี้
โมเดลปามาเอาคันนี้
คันไหนอะ
คันนี้แข็งแกร่งมากเลย
ไหนอะ
นี่
โอ้
และคือคนที่ยิง และคือคนที่ยิงคันนี้เก่งที่สุด
ไหนลองขับดูดิ
ไม่
คันไหนอะ เนฟคันนั้นเหรอทีนี้
เรายิงใส่นะ1 2 3
เกือบทำให้โมเดลได้นั่งวีลแชร์แล้วนะ ไปเดี๋ยวขับเอง
ไป
เดี๋ยวพาไปกิน
ยิง
RPG แถวนี้เลย อู้ยกดผิดกดผิด มาถึงฐานแล้ว เช็คดู
มันไม่มีใคร
อุ้ยอุ้ย
รีบขับหนีดีกว่า
อุ้ยยังจำคันเดิมที่ระเบิดได้เลย
ไม่มาเดี๋ยวไปทางขอบขอบ
ก็นั่นแหละกำลังจะพาไปทางขอบขอบ
มาเดี๋ยวเรามีที่ลับที่จะได้ยิงแบบไม่ถูกใครเห็น
เราจะต้องไปปลอมตัวเป็นหนึ่งในทีมมันนะ
ไม่ต้องปลอมตัว
จอด เอาเลยเอาเลยยิงคันใหญ่นะคันนั้นเลย
ไหน
คันใหญ่อะ
มันบัง โอ้ยพอ
เห็นแล้วยัง หันกระบอกปืนชี้ฟ้า ชูกระบอกปืน
เดี๋ยวขับถอยหลัง
โอเคถอยหลัง
พอ มันมองไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถอยอีก อ่ะเห็นแล้วยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเล็งตรงกระบอกปืน
ไม่อะให้มันมาตรงนี้ก่อน มันมาเรียงโอเค
ไปเห็นแล้วยัง โอเคสงสัยเราต้องขยับไปอีกอะ
เฮ้ยระเบิด จะเหยียบไปแล้วไหมล่ะ
รถถังเกือบตีนตะขาบหลุด ยิงเลย เอาอีกเอาอีกเอาอีกลูก กินข้าวรอกันเลย
มันจะถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เอ้ย ไปเนี่ยคิวมัน ยิง <laughs> คนขนาดนี้ก็เอารถถังยิงเลยเหรอเนี่ย
ใช้กระสุนปืนมันไร้ประโยชน์ต้องใช้อันนี้ดีกว่า
กระสุนปืนรถถังเนี่ยอร่อยถูกใจ
อนามัยถูกปาก
ใช่ถูกปากจริง ลองเนี้ย
เดี๋ยวจอดอยู่ตรงนี้แหละ
ลองเลงใส่พวกนั้นดูดิ
เดี๋ยวเลี้ยวอีกเลี้ยวมาทางขวา
อันนี้ซ้าย อันนี้ขวา
ขวา เลี้ยวมาทางขวา
อันนี้ขวาอันนี้ขวา
หยับมาตรงนี้เองก็ได้
เอาเลยเน็บเอาเลย
มันโดนใช่ไหม มันเก็บโดนนะ
จะโดนนั้นก็ถอยหลัง โดนไหม
โดน
โอเคหนีด่วนเลย เลิกทำเสียงนั้นได้ไหมฉันกลัว
อย่าไปทางนั้น อย่าไป
ปลอดภัยไหม
ไม่
เดี๋ยวด้านหน้าเหมือนเจอรถถังอ่ะ มันจะเจอรถถังอ่ะ จัดการด่วน
ไหน
ด้านนี้เนี่ย ตรงนี้นี่เนี่ย
ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ โอเคไปเช็ค เดี๋ยวทำไมคันนี้คุ้นๆจังเลยเหมือนเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่อะ เหมือนคันที่โมเดลเคยขับนะเนี่ย
พวกเราเข้าเชื้อเดิม
เออเซิร์ฟเดิม เซิร์ฟเดิมชัดๆเลยเดี๋ยวเราจะไปเอาคันเดิมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่
ไม่เป็นไร
โหถ้ามันจะเอาคันนั้นไปว่าพวกเราก็ต้องเอาคันนั้นน่ะมายิง
แต่อย่างน้อยคันนั้นมันก็มีข้อดีนะมันเล็งได้ไกลกว่า ไป โอ้ยิงมั่วเนาะ เอาคันนี้ไหม เออ
มาเอามาให้เรายิงเลย
เดี๋ยวหมดเลยเนี่ยจะเอาด้านบนหรือด้านล่าง โอเคเอาด้านล่าง โอเคมันเราจะไปแล้วนะ
ไม่เราขอหันหลังยิงคันนั้นก่อน
ระเบิดทิ้งเพราะคันนั้นไม่จำเป็นแล้ว กรักบูม ผิดที่ ตามลงอีกเนี่ยตามลงอีก อ่ะกรัก บูมบูมสิ
อย่ามันลัง
โอเคสวย เป็นชิ้นเลย
อันนี้ที่ขับสานะ
มันขับช้าก็ไม่เป็นไรแต่ยัง
ว่าจะไปหาการที่พี่เบิ้มทำไมอ่ะ
พี่เบิ่มเบิ่มอ่ะพี่เบิ่มใหญ่ๆคันใหญ่ๆอ่ะ
ว่ามันจะรีบยิง
ยิงอะไร
มีใครพี่เบิ้ม
รู้เลยว่าชะตากรรมโหลดกระสุนนี้
โอ้ โดนเลย
ไปเล็ง
หมาพวกเรายิงพร้อมกัน
อ่ะแต่ว่าโมเดลต้องหมุนรถโมเดลต้องหมุนรถก่อนลำกล้องโมเดลไม่ถึงอะ อยู่ไหม เออประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละพอดีเลย
หนึ่ง
สองกรักบุ้ม โดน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 โอเคโอเคขับต่อขับต่อเดินไปวะ
มัวเหมือนเราจะมองไม่เห็นแล้วอะ ตอนนั้นยังมองเห็นเลย อะไรมันติดหลังมาเดี๋ยว
ก็ไม่รู้แหละ อาจจะเป็น
ที่ใคร
ก็โทษทีนี่คุณ Tasla วันนี้ไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
6 ปีเหรอ
ใช่
ไหน
เออนี่ทำลายเลยนะทำลายมันยังเหลือกระบอกปืนลำหนึ่งอยู่มันเราจะยิง เอากระสุนนี้
เราไม่ได้เล็งตรงกระบอกปืนนะ แต่มันกลับโดนเฉย
ก็ใช่เพราะว่าคันนั้นมันเป็นเหมาะกับการยิงไกลไง
มาดูมารอบนี้พวกเรา
เอากระสุน AP ก็ได้เอากระสุน AP ก่อนไหม ลองไหมกระสุน AP
มาพวกเรายิงพร้อมกัน
กระบุ้ม อุ้ยถูกที่เลยอุ้ยเดี๋ยวเราจะไปหยิบอาวุธด้วยนะที่นั่นหน่อยไปจิกอาวุธ เอาคันนี้ไหม จังอันนี้จำได้ว่าเคยขับแค่ครั้งเดียวนะเนี่ย แล้วก็พังไปเลย ไม่โดนไม่โดน
ยิงโดนกระบอกปืน
เดี๋ยวไปหยิบมินิกันอันนี้ก่อนนะ หยิบมาเยอะๆเลย เพราะว่ามันยิงได้แค่ครั้งเดียว ไปทีนี้มันก็จะทำการไปหยิบรถคันที่เราชอบที่สุดและซิ่งที่สุดในนี้
เดี๋ยวบิวเซ
คันนี้ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่ ขยะ
แล้วยิงใส่โมเดลนั้น
ชื่อ แป๊บโมเดลจะลองเทค
คันไหนถ้าโมเดลไม่เอาเราก็จะยิงใส่
ไอ เชฟ เทคมาโหคอยมานั่งวิวแชร์เด้อ เขาเขียนว่าอย่าคลิกใช่ไหมเนี่ยเราลองคลิกกันไหม โอ้สิ่งที่คุ้นเคยมันระเบิดแล้ว โทษทีนะเพื่อน ไอเดนแล้วนะ โอ้วับไปเลย
โมเดลไปพวกเราเริ่มใหม่
เริ่มใหม่ฟื้นคืนชีพ
เสียงเปลี่ยนไปได้ไง
<coughs> เสียงก็กลับมาเหมือนเดิม ฮ่า
โมเดล USA USA
USA โอเค โอเคใส่ชุดเครื่องชุดเต็ม ยศ
โมเดลไปพวกเราไปยัน ฐานะด้วยคันที่มีกระบอกปืนใหญ่ที่สุดตามเรามาเราไม่ใส่ปืนเนาะ
ไม่ใช้ปืนแต่โมเดลใช้ระเบิด โมเดลจะเอาไปยัดใต้ล้อรถ พวกนั้น
โมเดลไปพวกเราเอาคันนี้กัน
สนามรบนี้มันโหดจังเลย
โหดจังเลย
นี่ครับ นี่นะยังจำคันที่เราเพิ่งทำลายไปได้ไหม เอาคันไหนอ่ะ
คันนี้
คันนี้ ใช่หิวข้าวแล้วเนี่ย โอ้โห จนเที่ยงแล้ว เที่ยงจะ30แล้ว ไปตอนบ่ายค่อยกินน่ะแหละ เดี๋ยวจบคลิปตอนบ่ายฮะ เพิ่งอัดมาได้แค่15 นาที
เดี๋ยวพวกเราไปเอาคันอื่นดีกว่า
คันนี้มันขึ้นยาก โอ้ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้วเนี่ยหมดขึ้นได้แล้ว
ไม่นะเราไม่เอา
เอาออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ออกได้แล้ว
ยังไง M7 ดีกว่า
เอาเลม7โอ้คันนี้โมเดลชอบอย่างนี้ เออเนี่ยเดี๋ยวเป็นคนยิงทำไมโมเดลต้องเป็นคนขับเดี๋ยววะ
วิ มาดูหันไปทางนั้นดูสิเราจะ ลองแกล้งเพื่อนร่วมทีม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย หนีหนีสิหนีสิ เขาอาจจะเข้าใจผิดนึกว่าเราเป็นทีมพวก
เยอรมัน
ใช่เราโอ้ เกือบเสียวแล้วเสียวแล้วเกือบพูดคำนั้นมาออกมาแล้ว <coughs> My name Tasla
เฮ้ยมาดูอย่าไปทางนั้นไปทำไมเดี๋ยวตบหัวเลย
ตบก็ตบดิ อ่ะ อ่ะ อ้าว อ้าว อย่าคนขับรถอยู่ คนขับรถอยู่
ไปทางนั้นทำไม ไปหาประเทศอะไร
พวกเยอรมัน สวยแล้วเราไม่น่าปล่อยไอ้คันนั้นมันออกมาจัดการเราต้องจัดการ
ตรงไหน อ๋อโอเค
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเนี่ยเอาเลย เฮ้ย อู้เล่นซะตกใจหมดอ่ะ นึกว่าคันที่เราอันนั้น แสดงไม่ขับไม่ได้เออ
มาพวกเราลองแกล้งมัน เฮ้ยโมเดล
เอาเลยเอาเลยยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไม่ได้โมเดลขับรถเอียงอีกที
เออเอียงทางนี้เออ เออเออ เออชูขึ้นชูขึ้น
โอ้ยมันไม่จะโดนเลย
เออเออเอาใต้ท้องรถ
มันไม่โดนเห็นไหม
มา
ไม่ไปอีกเลย
ใจดีให้เอาเลย
โมเดลไปพวกเราวิ่งหนี
หนี หนี เฮ้ยมันออกมาแล้วดินี่ คนชวนมาทำพิเรนน่ะ
โมเดลอ่ะขับมาเองอ่ะ
คนขับมา ก็แค่อยากจะไปจัดการนั่งวีลแชร์ แต่กลับจะได้ตายจริงๆเอ้ยเดี๋ยวเกือบตายแล้วไงเนี่ยเกือบ
แล้วโมเดลจะให้เราไปทำไม
เออในเมื่อรถมันไม่มีคนขับแล้วนี่
มันจะเคยนอน
เราไปยึดเลยไหม
ไม่อะ
ยึดไหม
ไม่ยึด
ไม่ยึดเหรอ
งั้นเราจะพูดคำนั้นนะ
อย่าเลยเนี่ย YouTube ไม่ชอบ อุตส่าห์ตั้งนานคันนี้ขับยากจังเลย มีได้เปลี่ยนคันได้ไหมมันคันนี้ติดบั๊กอะ มันแบบเอียงๆอะมันขับไม่ค่อยถนัดอะ งั้นเดินไปดีกว่า เราค่อยไปเอาวีลแชร์มาขับอะอย่า
แล้วเราจะพูดนะ
เฮ้ยทีนี้ เอาระเบิดยัดใต้ท้องรถไหม
ทำไม
เอาปะ
มันเดี๋ยวก็ไปเอง จะช่วยขับรถหน่อยและเราจะลองแกล้งมัน
ขึ้นไม่ได้ <laughs> มันขึ้นไม่ได้รถมันเอียงอ่ะ ลำบากชีวิต ขับได้เลยสักที ไป เอาท้ายรถนี่แหละ เอาบั้นท้ายมาเลยเนฟ ยิงแล้วยัง วันนี้เอาระเบิดไปยัดใต้ท้องรถมัน ง่วง
มันตายไปแล้ว
ตายไปแล้วไม่สนเอาระเบิดนี่แหละ ฮะ เฮ้ยกระบอกปืนลอยฟ้า เอ้ยเอ้ยลอยฟ้า
ว่าได้ตอนไหนจะไป เยอรมัน
เดี๋ยวไปแต่ว่า คันนี้มันไร้ประโยชน์แล้วนะเราทำลายเลยดิเม
ไม่อะ มันทำลายสูงสุดก็คือแค่นี้อ่ะ
ท้ายรถ อุ้ยหนีหนีหนีมันจะระเบิดก่อน โอเคเชื่อแล้ว โอเคเดี๋ยวขึ้นหน้ารถ
วันนี้ตอนนี้เราขอนอนแล้ว
จะ AFK ไปถึงวันพรุ่งนี้เลยดิ
เราจะนอนแล้ววันนี้คือวันอาทิตย์
วันอาทิตย์อะไรวันนี้วันเสาร์จะรออัปเดต99คืนในป่าอยู่ หวังว่าจะมีคนมาดูไลฟ์โมเดลนะ
ไม่มีใครดูอ่ะมีแต่คนในบ้านพวกเราอ่ะ
ไม่คนในบ้านเราไม่มีคนดูหรอกแล้วผมลืมบอกน้องผมอายุได้สักประมาณ8ส่วนผม10ฮะ เดี๋ยวนี้ นะ ถึงเวลาแล้วใช่ไหมที่เราจะเอาคันพิเศษออกมา
ไม่ ไม่เอา ไม่เอา เราจะยิงอัดใส่คันนั้นว่าคันไหนยิงแรงกว่ากัน
โอเคงั้นเรามาเล่นศึกสงครามกันเลยไหมล่ะ
ทำไม
ใครยิงได้แรงใครตุยก่อนกันน่ะ คนนั้นน่ะชนะ
ทำไมถึงพวกเราก็ต้องทำแบบนี้พวกเราอยู่โรงเรียนเดียวกันแต่ อยู่บ้านเดียวกันด้วย เออ เออ
เปิดไมค์นะเนี่ยนะ20 นาทีโอ้
เดี๋ยว
แสบท้องหิวข้าวแล้วประมาณนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะพูดคำนั้นเลย
อย่ามันบาป YouTube แบนแน่เลยเนี่ยอย่าฉันอุตส่าห์มีผู้ติดตามนะ
มีผู้ติดตามกี่คน ไม่ได้จะทำอะไร
เครื่องบิน สวยแตกหนึ่ง
ไหนแล้วเขาลองยิงใส่รถถังของคนอื่นสิ
พูดว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรหรอก มันจะช่วยเล่นเหรอ ถ้ามันจะหัน
อ้าวเริ่มเอง เอาตายเหรอ เนฟตายเหรอ
โอ้โหคันนี้ปลิวไปเลยนะขอบอก
มัน ไม่เป็นไร ไม่คุ้มอ่ะไปเล่นแมปอื่นดีกว่า
ทำไม
แมปนี้เราจะขุดกันดีไหม นักล่าสมบัติรู้จักไหม
ไม่รู้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะในนี้โมเดลตายเลย
ไม่มีอะไร
อ๋อ เลยเนี่ยเราจะจบเลยไหมเออโมเดลไป map อื่นแล้วเด้อโมเดลจะไปอีก map หนึ่งสงครามของจริงอ่ะ
ไม่เราไม่ชอบเราจะต้องเป็นเกย์นะ เราต้องเป็นเกย์นะ
เออรีบจอยตามเร็ว
ไม่อะ เดี๋ยวก็ต้องเป็นเกย์ เดี๋ยวก็ต้องเป็นเกย์
เออเดี๋ยวเป็นเกย์ให้เอาไหม
ทำไม
เดี๋ยวมันเกย์ให้โว้
โมเดี๋ยวต้องเล่น
เอาล่ะ สำหรับตอนนี้ขอทำการจบคลิปนี้กันแล้วโอ้
เดี๋ยวเราต้องนี้เรา
ยนี่แนบจ้า